แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้มีเครื่องดื่มเย็นๆทานแล้วสดชื่นมาฝากค่ะ ก็ไปเตรียมแตงโมกันก่อนนะคะเพื่อน สูตรนี้ก็ไม่ได้ใช้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ช้อนสำหรับตักผลไม้เนาะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำท็อปปิ้งนะคะ ถ้าเราอยากให้มันกลม ให้เราใช้ช้อนดันเข้าไปลึกๆ แล้วก็คว้านนะคะ มันจะได้ค่อนข้างกลม ถ้าเราทำไม่ลึกพอเนี่ย มันก็จะได้แค่ครึ่งวงกลมนะคะ ครึ่งก้อนเนาะ เราจะใช้ทั้งหมดสี่ก้อนนะคะ ถ้าได้ลูกที่สวยๆแล้วเราก็มาเสียบไม้ไว้นะ แล้วแนะนำว่าให้เอาเข้าช่องฟรีซเลยค่ะ มันจะได้แข็งๆ แล้วก็มันจะทำให้เย็นด้วยนะคะ เนื้อแตงโมส่วนที่เหลือให้เราตักเอาแต่เนื้อนะ เอาเม็ดออก แล้วก็ใช้ประมาณสักสองถ้วยตวงนะคะ กะกะเอาได้ แล้วใส่ลงไปในเครื่องปั่น ตามด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนนะ เราใช้ประมาณครึ่งถ้วยตวง แต่ว่าถ้าใครอยากจะใส่เยอะก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ บีบมะนาวลงไปสักเล็กน้อย แล้วให้เราปั่นให้เข้ากัน ไม่ต้องปั่นนานนะเพื่อน ไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะ จากนั้นก็ไปเตรียมแก้วใส่น้ำแข็งไว้รอเลยค่ะ ถ้าใครมีน้ำแข็งก้อนเล็กๆ หรือว่าน้ำแข็งบดจะค่อนข้างดีเนาะ เพราะว่าเวลาวางท็อปปิ้งมันจะทำให้วางได้สวยแล้วก็ไม่จมนะคะ เทส่วนผสมลงไปในแก้วที่มีน้ำแข็งเนาะ แล้วก็วางท็อปปิ้งลงไปค่ะ ก็จะเป็นเนื้อแตงโมที่เราเสียบไม้แช่ฟรีซไว้ แล้วก็มีมะนาวฝานบางๆหนึ่งชิ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูเย็นๆชื่นใจของเราวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากๆเลย ลองไปทำทานกันดูค่ะ